ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันนี้เป็นวันของท่านโดยแท้จริง พลังงานของวันศุกร์และวันธงชัย จะส่งเสริมให้ผู้เกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ มีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกด้านที่ลงมือทำ เป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสและความรื่นรม ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว การที่วันนี้เป็นวันศุกร์ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำวัน และยังเป็นวันธงชัย ถือเป็นตรีมงคล หรือดาวคู่มิตร ที่เสริมพลังบวกอย่างมหาศาล นี่คือวันที่พลังงานของผู้เกิดวันศุกร์อยู่ในจุดสูงสุด ความสามารถและเสน่ห์จะเปล่งประกายอย่างเต็มที่ทำให้เป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับความสำเร็จและความเพลิดเพลินในด้านต่างๆ การงาน โอกาสทางการงานเปิดกว้างอย่างมาก มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์โดดเด่น และสามารถนำเสนอได้อย่างน่าประทับใจ การนำเสนอผลงาน การสอบสัมภาษณ์ หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม การติดต่อประสานงานกับผู้คนจะราบรื่น และนำมาซึ่งความร่วมมือที่ดี การงานเสริมเพิ่มเติมจากเดิม มีโอกาสสร้างรายได้ที่น่าพอใจ ควรใช้เสน่ห์และทักษะการเจรจาให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเงิน การเงินโดดเด่นอย่างยิ่ง มีรายรับเข้ามาไม่ขาดสายจากหลายช่องทาง มีโอกาสในการลงทุนที่ให้ผลกำไรสูง หรือได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจที่ทำอยู่ การติดต่อเจรจาด้านการเงินจะราบรื่น และได้ผลประโยชน์เต็มที่ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการจัดการเรื่องการเงิน และสร้างความมั่งคั่ง ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว ความรัก คุณโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่คู่ควร มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมาก และมีความจริงใจอย่างที่สุด คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนที่มีฐานะดี มีรสนิยม และสามารถสร้างความสุขให้คุณได้ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและจริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่น เข้าอกเข้าใจกันเป็นพิเศษ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงและก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด เช่นการมั่นหมาย การแต่งงาน หรือการวางแผนครอบครัว ความรักจะเต็มไปด้วยความสุขและความเข้าใจ ควรใช้เวลาร่วมกันเพื่อสร้างความทรงจำที่ดี สุขภาพ สุขภาพกายและใจแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขสดใส และมีพลังงานเต็มเปี่ยม ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆเกิดขึ้น ควรดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอ เพื่อรักษาสภาพที่ดีนี้ไว้ และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตด้วยกิจกรรมที่ผ่อนคลาย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม แทบไม่มีอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้สิ่งที่ต้องการไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ควรระวังความสุขสบายจนเกินไป หรือความประมาทในบางเรื่องที่อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆไป การใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทเป็นสิ่งสำคัญ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ควรใช้โอกาสที่ดีนี้ในการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอนาคต ทั้งในด้านการงาน การเงินและความสัมพันธ์ อย่าละเลยการวางแผนระยะยาว แม้ว่าวันนี้จะราบรื่นก็ตาม การแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น จะยิ่งเสริมบารมีและนำความเจริญมาให้